ถึงผมยังยิงกิจก้าเจ้าหน้าที่ตามเลยเจ้าหน้าที่คนเดียววิ่งนี่ผมทั้งคนนั้นแต่ว่าแกขึ้นมาเลยแล้วก็ผมวิ่งเอาเอ็มจุกวิ่งเข้าไปห้านครับเดี๋ยวผมยิงขึ้นกว่าถ้าผมยิงแกตายแล้วแกกล้ารับไหมว่าแกตายเลยถ้าผมยิงอ่ะผมจ่อเต็มหลังเลยแต่ผมมืดขึ้นกว่านั่นนี่ครับผมถือว่าพอเขาไม่อยากศัตรูผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผมคนกระทำความผิดผมก็ยอมรับผมก็ไม่กล้าเขาเพราะว่าเขามีลูกมีเมีย
แล้วกับการที่บอกว่ามีตำรวจวิ่งหนีเสี่ยแป้งเข้าไปหลบหลังต้นไม้ถ้าเขายิงตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้เราจะชี้แจง
ตรงนี้ก็ยืนยันนะว่าเราไม่ได้เห็นเสี่ยแป้งน้องไม่ได้เห็นแต่เห็นหมา
ครับ
ก็ถ้ามีหมาวิ่งมาเนี่ยก็กลัวว่าเสี่ยแป้งจะเห็น หรือยิงใส่ก็หลบก่อนคือหลบไว้ก่อน
ก็คือหลบตั้งแต่เห็นหมาวิ่งมาแล้ว
ใช่ครับพอหลบปั๊บมันก็หลังจากนั้นเราก็อยู่ที่ต่ำมากๆก็ต้องทำตัวให้ต่ำที่สุด
ครับ
ถ้ายังยืนอยู่ก็น่าจะโดนนะ
ก็แสดงว่าพอหมาวิ่งมาแล้วเสี่ยแป้งเห็นความเคลื่อนไหวเขาก็ยิงใส่เลย
ครับ ครับยังไม่ทันตั้งหลักเลย
ครับ
ตั้งตัวไม่ทัน
ครับ ครับตรงนี้กับคลิปที่เขาปล่อยออกมา2คลิป ทำให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานเนี่ยเสียขวัญกำลังใจยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นไรครับก็มันเป็นธรรมดาในการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
มีทั้งกระแสอะไรต่างๆมีทั้งสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวนะครับ
ครับ
คือชุดปฏิบัติการใน54ก็ทำงานในพื้นที่3จังหวัดเยอะมาก แล้วก็มีทั้ง สมหวังแล้วก็ผิดหวัง
ครับ
ก็ไม่เป็นไรกระแสสังคมเนี่ย ต้องใช้เวลานะครับ ว่ากันด้วยพยานหลักฐานตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกเสียใจนะครับ
ครับ
ที่ผู้บังคับบัญชาและก็ประชาชนเนี่ยเขาคาดหวัง คือเราตามเข้ามาหลายก้าวในตอนแรกตั้งแต่วันที่4มาถึงวันที่8ก็วันที่5นะครับก็ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าชัดเจนว่าอยู่พิกัดนี้ร่องน้ำนี้ ระยะทางประมาณเท่านี้นะครับ เราคิดว่ามันคงไม่ได้ยากเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวจะไปล้อม12คนเนี่ยล้อมได้ด้านฝั่งละ 2-3 คน ฝั่งละ4คนอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับแต่ด้วยปัจจัยตรงเนี้ย นะครับมีพื้นที่ที่เสียเปรียบแล้วก็ เขาเลือกชัยภูมิได้ดีนะครับ เขาลงมาก็ไม่โดนเรา
ลองพอจะบอกได้ไหมครับว่าอาวุธปืนที่เสี่ยแป้งคิดว่าเป็น M79 ที่เราใช้เป็นอาวุธปืนประเภทไหนครับ
มันเป็นอาวุธปืนลำกล้องสั้น
ครับ
ครับเวลายิงไปเสียงมันจะดังมาก แล้วก็มีปืนลูกซอง
ครับ
หลายยี่ห้อเราใช้สามชนิด
ครับ
นะครับเพราะว่าเชื่อว่าลูกซองยิงไปมันจะ ได้เปรียบ ระยะประชิดนะครับ
อืม
เสียงปืนมันก็ดังดังดังมากดังเป็นพิเศษนะครับ
ปืน
เพราะไม่ได้ใส่ที่เก็บเสียง
ครับลำกล้องสั้นนี้เขาเรียกปืนอะไรครับ
ปืนเล็กกลแต่ว่ามันตัดสั้นเพื่อสะดวกในการพกพา
อ๋อ ครับปืนเล็กกล
ปืนกลนี่นะครับ
อืมครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่
กับ
M79
ใช่ครับ แป้งหยุดเจ้าหน้าที่ล้อมหมดแล้ว คือแสดงให้รู้ว่าเราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมหมดแล้วแต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ฟังแล้วเขาไปอย่างเดียว เขาก็ไม่ยอมให้จับอยู่แล้ว
เราคิดว่าที่คลิปภาพที่ออกมาเรายืนยันไหมว่าเป็นแป้งตัวจริง
คือจริงเห็นครับเพราะว่าคนคุ้มกันเนี่ยเห็นในระยะประมาณสัก 20-30 เมตร
ครับ
แล้วก็มีรอยสักตัวนี่ตัวใหญ่เหมือนในภาพเลยตัวใหญ่เลยแล้วก็ตอนนั้นคือมั่นใจอยู่แล้วพอตรวจ DNA ก็ชัดเจนเลย
อืม
ว่า DNA ของแป้งเอง
ครับจากวัตถุพยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ
ใช่ดูจากแหล่งข่าวแจ้งก็เขามีอาวุธปืน
ครับ
M16 มี HK และมีปืนพกอีกกระบอกนึงก็ตรงตามนั้นเลยครับ
อืม
น้องหมาเนี่ยคือน้องหมาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเห่าหรืออะไรเขาเป็นมิตรกับทุกคนนะครับจากนิสัยและอุปนิสัยของหมาตัวเนี้ยไม่เห่าเลยแต่เขาดีใจที่มีเพื่อนมาเยี่ยมทุกครั้งที่มีการส่งเสบียงเนี่ยเขาก็จะได้กินอาหารพิเศษ
อื
มีคนมาเยี่ยมนะ
ม
คือแป้งเองอ่ะรู้ทันทีเลยคือในเต็นท์ในฐานเนี่ยเขาผูกเปลนอนอ่ะหมาก็จะนอนข้างล่างเพราะว่ามันที่หลบฝนตลอด พอหมาลุกวิ่งเหมือนมีคนมามีส่งสัญญาณเนี่ยเขารู้ทันทีว่ามีคนมาเบื้องต้นเนี่ยเขาอยู่คนเดียว ถ้าคนมาแล้วก็แต่งแบบนี้ก็คือเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะครับ
ลองยืนยันเรื่องอาวุธปืนไหมฮะว่าไม่ใช่เครื่องยิงลูกระเบิด M79
ไม่ใช่ครับเพราะว่าพิสูจน์หลักฐานไปผู้บัญชาก็ถาม ถ้าเป็น M79 มันจะเป็นหลุมถ้าไปโดนอะไรมันก็จะเป็นชัดเจนเลยจะชัดเจนเลยครับมันจะชัดเจนว่ามันแตกต่างจากอาวุธปืนอื่นถ้าไปลงก้อนหินก็มีรอยก้อนหินแตกไปลงต้นไม้ก็เป็นรอยต้นไม้ถ้าไปโดนหลังคาเนี่ยของฐานนี่ก็คือพังเลยเพราะว่ามันสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้แข็งแรงอะไร
อืม ครับ
ถ้วยชามพวกเครื่องชามต่างๆเนี่ยก็มีแต่รอยกระสุนของปืนเล็กยาวแล้วก็ปืนลูกซอง
ครับ